สวัสดีค่ะเพื่อน นี่สวนญี่ปุ่นนะคะ มาดู ขุดบัวหิมะค่ะ ได้ผลผลิตเกินคาดเลยค่ะหัวใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ มารีวิวให้ดูนะคะนี่เป็นสวนเก่านะคะ บ้านสวนญี่ปุ่นนะคะ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ ในบ้าน ของตัวเองแล้วก็ ที่บ้านก็ปลูกที่ลงคลิปทุกทีก็เป็นสวนหลังบ้านนะคะ นี่คือสวนสวนเก่านะคะ มาดูหิมะค่ะ วันนี้วันที่แปดนะคะ เดือนหนึ่งวันที่แปดค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะคะขุดบัวหิมะ ได้ผลผลิตเกินคาดเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งหรือสองครั้งเองนะเป็นปุ๋ยรู้สึกจะเป็นปุ๋ยไอ้ อ่ามูมูลไก่หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยนี่นะคะ ยอดจริงๆนะคะเพื่อนๆผลผลิต เกินคุ้มมาก หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ตัว ตัวกินเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ หัวใหญ่ เนี่ยค่ะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ สุดยอดเลยจริงๆเยอะด้วย นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ค่ะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวบังแดดให้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ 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 ดูค่ะ ใหญ่ทั้งนั้น ยังอยู่เยอะเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ยอดเลยจริงๆค่ะ ผลเกินคุ้ม เกินคาด เกินคาดจริงๆนะคะ ปลูกบัวหิมะนี่ครั้งที่สองครั้งแรกปลูก รู้สึกจะสองสามต้นเองค่ะ ค่ะ รอบนี้ปลูกสามสิบสามสิบกว่าต้น สามสิบสี่หรือสามสิบห้าจำไม่ค่อยได้ค่ะดูค่ะ ยกไม่ขึ้นนะเพื่อนๆมันใหญ่มันหนักค่ะ นะคะ ใกล้ๆนี่เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มีไม่กี่แต่หัวใหญ่เหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะคะ เอาตรงนี้ให้ดูเลยเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ใหญ่ๆ นะ นะคะ เดี๋ยวค่อยทำทีเนาะ ตอนนี้ก็ให้ดูแบบง่ายๆไปก่อน ค่ะ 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 นะคะ เดี๋ยวก่อน ค่ะ เพื่อน ดูค่ะ สุดยอดเลยจริงๆค่ะ ได้ผลเกินคาดเลยจริงๆนะคะ นะคะ รีวิวให้ดูอีกทีนึง ค่ะ หัวใหญ่ๆ สุดยอดจริงๆ ดินตรงนี้มันดินดีด้วยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยดินตรงนี้ ทำมาหลายปีแล้ว ห้าหกปีแล้วตรงเนี้ย แต่ก็ต้องฆ่าเชื้อทุกครั้งนะคะ ฆ่าเชื้อด้วยปูนขาว อืม ค่ะเพื่อน ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวปีนี้ยังไงก็ ปลูกจะปลูกผักเยอะเลยค่ะปีปีนี้เดี๋ยวให้หน้าหน้าร้อนหน่อยหนึ่ง อากาศอุ่นกว่านี้หน่อยทางนี้ นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ